ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลศรีสาครครับอำเภอศรีสาครครับ ก็มาดูป้าย รู้สึกว่าตอนนี้พอดีโพเพื่อไทย นำในนราธิวาสเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วครับเนี่ย ป้ายถูกทำลายครับก็ อยากจะให้พี่น้อง คนที่ทำป้ายทำลายป้ายเนี่ยขอดุอาให้เขากลับเป็นคนดีอย่าไปทำลายป้ายคนอื่นนะครับก็ยังไงก็ช่วยๆกันครับพรรคเพื่อไทยเพื่อพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับพรรคเพื่อไทยเบกี เขตห้านราธิวาสครับพรรคเพื่อไทยครับขอให้ทุกคนช่วยดูแลช่วยดูสอกสาวดูแลป้ายด้วยครับขอบคุณมากครับ
เริ่ม
ครับป้ายพรรคเพื่อไทย แลนสไลด์ตอนนี้ก็แลนสไลด์จริงๆครับ เห็นว่า หยุดยั้งไม่ได้แล้วพรรคเพื่อไทยในสามจังหวัดยิ่งนราธิวาสเนี่ยพรรคเพื่อไทยเต็มเต็มตอนนี้มีอาจจะเป็นไม่รู้ใครคนใครจากไหนไม่รู้แหละมามาอิจฉาเพื่อไทยอย่างนี้ ไม่สมควรครับเรา การเมืองเราควรที่จะ เล่นด้วย วิถีประชาธิปไตย ชาวบ้านอยากได้ยังไงเราก็อย่างนั้นเพราะว่ายังยิ่งอยู่ใกล้ยางพาราเนี่ยเราจะมาดูแลชาวสวนยางพารา ครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่สนใจมาทำลายพวกเราแต่เราจะมาแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านจริงๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยิ่งนราธิวาสเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี ภาคเกษตรมากที่สุดนะฮะมันยิ่งเฉพาะยางพาราคนอยู่กับสวนยางพารานะฮะดูใกล้ๆนี่ครับยางพาราไม่มีราคาแล้วแต่นี้เราจะทำยังไงให้ยางพาราหรือผลผลิตทางการเกษตรมีราคา ที่ดีกว่าเดิมครับแปดปีไม่ไหวแล้วครับเราเปลี่ยนครับขอบคุณครับ ครับสลามอะลัยกุมครับครับมูฮัมหมัดรอซากี เจ๊ะอุเซ็งครับผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เขตห้าเบอร์เจ็ดครับ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากที่ไปรับนโยบายแล้วก็ประชุมกับพรรคที่กรุงเทพก็กลับมาถึงนราธิวาสพอดีก็ได้รับแจ้งว่าป้ายหลายๆพื้นที่นี่ถูกทำร้ายไม่ทราบว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือจะมีที่ บาเจาะนะฮะตำบลลุบสาวอแล้วก็ที่เรือสอบแล้วก็ศรีสาครก็โดนทั้งทั้งสามอำเภอเลยครับของในเขตห้า ก็อาจเป็นป้ายของส่วนตัวแล้วก็ป้ายของนโยบายพรรคที่มีคุณอุ๊งอิ๊ง ออยู่ในป้ายนโยบายครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ครับว่าหลังจากกระแสพรรคเพื่อไทยนี่รู้สึกว่าจะจะดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งประเทศด้วยอย่างยิ่งก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ในนราธิวาสเนี่ย จะดี กว่าทุกจังหวัดเลย ใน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 สามจังหวัดก็เป็นเหตุเพราะนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจก็อยากวิงวอนให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันดูแลป้ายไม่ว่าจะเป็นป้ายของพรรคไหนก็แล้วแต่ครับว่า ป้ายในพรรคเนี่ยจะบ่งบอกถึงนโยบายจะเขียนถึงนโยบายของแต่ละพรรคว่าเขาจะทำอะไรก็ใครที่มีความความคิดที่แตกต่างกัน ความคิดต่างกันเราเราเราไม่ไม่ซีเรียสก็อยากให้ความคิดต่างกันนั้นมาคิดแล้วก็มาไตร่ตรองว่าพรรคที่เราคิดต่างหรือว่าพรรคที่เราสนับสนุนมันเป็นยังไงเขาจะทำอะไรเราจะเลือกพรรคไหนให้เป็นพรรคที่ เป็นรัฐบาลเพื่อดูแลประเทศไทยของเราเราเราจะเลือกคนไหนที่จะเป็นสส ให้ดูแล บ้านคนบ้านเราเองแล้วก็ดูแลเราเองเนี่ยเรามีอยู่ในใจอยู่แล้วเราช่วยพิจารณาดูจากนโยบายของพรรคแล้วก็ตัวบุคคลเขาทำอะไรอยู่เรามาคิดแล้วก็มาเจาะลึกเรื่องแต่ละคนว่าเขาทำอะไรกัน คนนี้ทำอะไรได้ประโยชน์กับเราไหมคนนั้นทำอะไรได้ได้ประโยชน์กับเราไหมแล้วก็ได้ประโยชน์กับส่วนรวมไหมเรามาพิจารณาพวกนี้มากกว่าที่มาดูแลมาทำลายเรื่องป้าย ของแต่ละผู้สมัครครับก็ไม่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 ดีงามครับก็อยากจะให้วินวอนพวกเราเนี่ยในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนอันประเสริฐและก็อยากให้พวกเรา ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เรามาทำอามัลมาช่วยกัน มาช่วยกันทำยังไงให้บ้านเมืองเราดีขึ้นเพราะว่าการแก้ปัญหา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้การแก้ปัญหา ประเทศไทยเราต้องอาศัยพรรคการเมืองทีนี้ผมเองอยู่ในพรรคเพื่อไทยนี่ มองเห็นอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สามารถที่จะเป็น support และก็ช่วยเราได้ก็วิงวอนให้พวกเรามาร่วมร่วมกันแล้วก็ช่วยช่วยกันกับพรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ ครับหลังจากนี้ผมอาจจะไปแจ้งความครับที่โรงพักบาเจาะนะฮะสถานที่เกิดเหตุแต่ว่าที่รือเสาะศรีสาครก็เกิดเหตุเหมือนกันแต่อาจจะแจ้งที่ที่เดียวที่บาเจาะเพื่ออยากให้พวกเราอย่าไปทำลายป้ายเลยป้ายนั้นเป็นสมบัติของผู้สมัครและก็ ของพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเพื่อไทยหรือว่าของพรรคอื่นๆก็วิงวอนอย่ามาทำร้ายป้ายเขานะครับขอให้เรา เล่นการเมืองแล้วก็สนับสนุนการเมืองในทางที่ถูกต้องและก็เพื่อประโยชน์ของ บ้านเราบ้านเกิดเราจังหวัดนราธิวาสครับขอบคุณมากครับ